จอมไตรหรือว่าสายัณห์เล็ก
ดูครับ
เป็นมวยขวาทั้งคู่แต่อาวุธนี่ หนักทั้งซ้ายทั้งขวาครับ หมัดน่ะสั้นกว่าเท้า โอ้ย กระแทกหมัดยับได้รุนแรงมากครับ หมัดหน้า โดนแข้งหมัดขวามายิงหมัด ต่อยขวาขวาคืน นายมีหมัดหมัดแล้วก็มี จอมไตรสายัณห์เล็กเอาละครับ
โอ้โหนี่ครับ
วัดกันเลยครับ
เดือด
มา
เดือด มาดิครับ
โดนแล้วกกหูแล้ว แข่งคืนมา
ขวาไป ขวาไป
มันแลกกันไปเลยครับ
นี่ครับ มาดิครับ
ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย
ทนได้ทนไปครับ ใครทนได้คนนั้นอยู่ได้คุณก้อง หัวใจใหญ่พอกันครับ
ถ้าผ่านยกนี้ไปได้นี่ อยู่ได้ทั้งคู่ครับ ดูครับขยับขยับ มันอยู่ที่ว่าใครจะใจเพชรกว่าใคร
นี่ครับ
หมัดสายัณห์เล็กแข้งของ จอมไตร จอมไตรขยับสายัณเล็กถีบซ้าย
จิ้มท้องไปเม็ดหนึ่ง
โอ้โห
อ้าว
โดนลำตัว
ขวาไปเม็ดหนึ่ง
โดนไม่มีบางยุบได้นะครับ
ไม่ละเอียดทั้งคู่คุณก้อง ถีบซ้ายมาสายัณห์เล็ก
จอมไตร วันนี้เตรียมแข้งมาเลยครับ
ฮะ ท้องไปเม็ดหนึ่ง
หมัดล้วงลำตัว
นี่ครับ
เดินแล้วเดินดีซะด้วยครับ อาวุธกระแทกยับซ้ายแม่นด้วย
นี่ครับ
จอมไตรจะนิ่งไม่ได้ครับ
เอาไปแล้ว4 ดาว
โอ้ย พี่เลี้ยงกองเชียร์ลงล่างลงล่าง กองเชียร์ลงล่างเลยครับ ถอยแล้วเดินเลยครับ พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินครับ ขอความร่วมมือด้วยลงล่างให้หมดเลยครับ
ดูครับซ้ายไป ขยับขยับขวาไปโอ้โห
โอ้ย
ล้มทั้งเยเลยทีเดียว
ถอนลากถอนโคน เวลานอกอะไรขึ้นครับ ผ่านเลยครับ อ้าวมา ตี ตีตี พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินว่าไงครับ พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินครับลงข้างล่างเลยครับ ใครบอกสะกิดด้วยสะกิดด้วย
กระแทกซ้าย ซ้ายมา ตีขวาไป ตีขวาไปสายันตีขวาคืน
โอ้ พี่เลี้ยง ดูครับ นาทีเราใจอ้าวแหม เข้ามาแทงเข่าเอาดื้อๆเลยครับโอ้ยอย่างนี้ จอ ดาบและละครั้งยังไม่ดังหมดยกสุดท้าย5 ยก